ง่ายแล้ว
นะ
เห็นมันยังกันยัง
พุ่นลายพุ่นนะ ลายเสานะ ใกล้ๆ เป็นนั่น
นี่นี่มันก็ครับน้องตีว่าแมงมุมตีป้ากันตะวานะ
ครับผม
ซึ่งเบื้องต้นนี่น้องเสิร์ชพอนี่เป็นเป็น คิดว่าเป็นแม่ไม้ดำมั้งครับ
ครับผม นะครับ มันยังดิ้นอยู่เลยครับ
อ๋อ หมุนนะครับ
นี่ครับ ตั้ง ตั้งต้องมันจะเป็นแบบนาฬิกาทรายครับ
อ๋อ
ยังมี
ปะ
ครับ
แล้วก็เอามาให้น้อง
ครับ
นี่มันตัวนี่เวทบ่ฮู้
ว้า
มันมุมหยัง กูเตี้ยอยู่ในห้องน้ำมันน้องนะ มันโตใหญ่นะเวทมันจะน้อง
นอนน้ำน้ำหอนชีมากเลย
อืมมันเป็นรูปนาฬิกา
ครับผม
หันชาติเลยเหรอ
นาฬิกาซ้ายอีกแล้ว
หันชาติเลยเหรอ
ชัดเลยเป็นสีแดงเลย
เดี๋ยวเรามามาเอามาหาให้น้องดูมันก็ครับ
ครับ เอามาให้ดูครับว่ามันเป็นอะไรอย่างนี้นะ
แล้วน้องก็เสิร์ชกันพอ
ครับผม
ปรากฏว่ากลายเป็น
ครับว่าเป็นแม่ไม้ดำครับ
อืม ซึ่งบอกเคยปะสักสักกำมันสักเสือมันก่อน
บ่มีเลยครับผม
เนาะ แล้วน้องงงกับมันมาอยู่บ้านเฮาได้ยังไง
ก็งงอยู่ครับ
มันมาได้
ก็ก็ ปกติก็จะมีแต่แมงมุมทั่วไปครับ ถ้าปลาเราก็บุ๊บเลยครับ
แต่ว่าทางกลางนั่น
เนี่ยมันไต่อยู่แถวเนี้ย ต้องก็เลย
อ๋อที่เขาเจอคือมันเดินไต่อยู่กลางถนนนี่เลย
เจ้าแค่เนี้ย
กลางควงบ้าน
ก็เลยงงว่าเฮ้ยมาได้ยังไง
เนี่ยจะไปจิ้งจักถ้าน้องมิ่งบ่ซอนี่บ่ฮู้เรื่องเนาะน้องมิ่งบ่มาพอ
มันเนี่ย
เจอหางมันเนี่ยหางมันเป็นอะไรก็บ่ฮู้
บ่แน่ใจอะ เอ้าก็บ่เคยหันเนาะ
แม่
อันนี้ตายหรือยัง
บ่ตายแต่ตั้งแต่ตะวะ
เป็น
ได้ตัวนั่นมาแหมนั่นน่ะตะกี้นะแต่มันคนละอย่างกัน
อันนี้มันต่อย
ครับ
ซึ่งมันเป็นกรณีกำลังเจอครั้งแรกเนาะใน
นั่น
ในน่าจะในจังหวัดแพร่นี่นะ
ครับ ครับผม
ครับ แต่น้องก็อย่าเก็บไว้นี่ก่อนมันก็เผื่อเผื่อถ้าสมมติใครอ่ะหรือหน่วยงานไหนที่ต้องการอันนี้ก็มาเอาเนาะ
ครับผม ถ้าผมมีใครมาเอาเนาะก็อย่า
เขาเก็บจะได้บ่ให้มันตายที่เนี่ยนะ
ไม่เดี๋ยวมันจะตายเองอ่ะ
กะ
นั่นเนาะเอาใส่กล่องไว้
เดี๋ยวให้ดู ไข่มันเป็นพวงๆนะยังมันต้องทาน
เคยป้าแต่แมงบึ้ง
อย่างเงี้ย
โอ้
แบบ
อันน้อยๆเนี่ยนะ
เขาแบบ คล้ายๆระเบิดเขาบอกว่า
อืม
หนามหนาม มันชอบอยู่ต่ำตีต่ำต่ำแบบ
อืม ก็อันนี้นะ
เนี่ยเห็นไหมเหมือนกันเลย ปกติแมงมุมบ้านเรามันจะเร็วใช่ปะ
เร็วมันก็จึ้งจึ้งอ่ะ
แต่อันนี้มันก็เดินน้องเอาเอาไม้เอาอย่างไปเคลียร์ปุ๊บมันก็จะแกล้งตาย
อืม
มันก็จะนิ่งแล้วก็ทำเป็นมันก็จะนิ่ง แล้วก็เขาสักเขาเขาก็เลยพอต้องต้องต้องมัน หงายต้องมันดูเอามันมี สีแปลกๆก็เลยดู แมงมุมแปลก
อันนี้ไงเป็ด
ย้ายกันซอกหาหางมันอยู่เหมือนกันครับตัวนี้นะ
เจ้า ซ้อหาหางมันกับหัน
ครับ
โอ้มันไปอยู่ทางใด ซ้อ
รู้มาจากไหน
ตัวนี้ก็ลื้อลื้อใน
มันเป็น แมงมุมนี่แต่นะ เออมันแปลกเนาะมาอยู่ได้ได้จะได้ กลัวสักนักเห็นเนาะนายนี่ เลยลื้อ กำลังจะลื้อหกเออเออ ลื้อพอเลยลื้อ
นี่ย้ายต้องลื้อพอเผือกกว่าว่าหางมันจะอยู่แล้วครับ
เจ้าหัวหางมันอยู่แต่มูนี่นั่นเนาะก็เลยลื้อก่อนเนี่ย มันมันกลัวหนักเนาะ ก็เลยลื้อออกแล้วพอหาแมงไข่แมงมุมตัวเนี่ย กลัวมันไม่ไข่เหี่ยแต่มันนี่ เป็นข้าวเขาจะมากินกันทำมากันมันจะเป็นพวงเป็นช่อในเสาอะนะ โตยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นปุ่น เป็นช่อก็เป็นช่อ มันอยู่ใต้โต๊ะ
อันนี้ผมแม่นนะครับ
มันมีกัน เออ
โอ้ตัวใหญ่จังแล้วนี่เนาะ